แบล็กกี้ มาดูรูปวาดที่น้องๆ FC ส่งมาให้พี่อ้อมสิ นี่ส่งมาจากน้องขนุนนะ น่ารักจังเลย มีน้องขนุนอยู่ในรูปด้วยนะคะ รูปที่2นะคะ ส่งมาจากน้องเค้กค่ะโอ้วาดเป็นลายเส้นการ์ตูนนะคะ มีน้องเค้กอยู่ด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องๆ
พี่อ้อมฮะวันนี้พี่อ้อมมาซื้ออะไรล่ะฮะเหมียว
อ๋อ พี่อ้อมจะมาซื้อวิทยุใหม่หน่อยนะจ๊ะแบล็กกี้
เอ๋
นั้นพวกนั้นเขาทะเลาะอะไรกันน่ะแบล็กกี้
นั่นน่ะสิฮะแบล็กกี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ตีกันใหญ่เลยนะครับเนี่ย
อ้อหอย นี่ดีนะที่เขาใช้แตงโมตีกันแทนเนี่ย ถ้าเขาเกิดใช้เปลือกทุเรียนตีกันแล้วก็ เจ็บหนักเลยละเนี่ย โอ้ย
เป็นอันสลบแอก
สวัสดีชาว Roblox ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Roblox กันเหมือนเดิมค่ะ กับด่านที่ชื่อว่า Store Wars กันนะคะ ซึ่งเกมนี้นะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 2 ทีมด้วยกันค่ะ ก็คือทีมสีแดงนะคะ กับทีมสีน้ำเงินค่ะ จะต้องมาแข่งขันกันนะคะ โดยแต่ละฝ่ายนะคะ ต้องไปหยิบสินค้าต่างๆ ที่วางตามชั้นนะคะ ในห้างสรรพสินค้านะคะ มาตีกันค่ะและทีมไหนฆ่าได้มากที่สุดนะคะ จะเป็นฝ่ายชนะไปค่ะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะ Let's go ตอนนี้เราอยู่ในด่านแล้วนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็เป็นทีมสีน้ำเงินค่ะ
หยิบอะไรดีนะ นี่วิทยุ ว้ายโอ้โหเหมาะมือจริงๆว้ายใครคว้างอะไรมา เฮ้ยฮึบโอ้โหไม่โดนเฉียวไปเฉียวไป นี่ถังขยะเหล็ก <laughs> เสร็จแน่ๆเลยไอ้นี่แน่จ้าเอ๋ มาขอพี่ตีทีนึง นี่แน่นี่แน่โปกปากโปกปากเฮ้ยอย่าทำอะไรผมเลยครับ โอ้ย <laughs> ตัวแตกเพราะเลยค่ะ <laughs>
ไอ้ใครต่อดีวะไม่ใช่อันนี้พวกเดียวกัน
เก้าอี้ <laughs> เด็ดแน่ๆนี่แน่ว่าไม่โดนเฉียวไป
นี่ละลูกฟุตบอลนะไอ้ลูกกลมๆนี่แหละ
นี่แน่นี่แน่
โอ้โห <laughs> เจอหัวกะหล่ำปีเข้าไปนะคะ
โอ้โหวิทยุอีกรอบตีนี่โอ้โหเอากระทะมาตีกันเลยเหรอนี่แน่ลากอย <laughs> ไอ้มีใครอีกเหยื่อรายต่อไปจะเป็นใครนั่นไงนั่นไงเห็นแล้วแวบๆไอ้โอ้โห <laughs> โอ้ยเสียชีวิตไปแล้ว โอ้โหซีม่องเท่งแล้วนะคะ โอ้โหหัวกระหลำค่ะ หัวกระหลำอันเบลอเทอร์เลยนะคะนั่นไงเห็นเป้าหมายแล้ววิว <laughs> ไม่โดนเดี๋ยว เอากระทะโอ้โห เจอกระทะหน่อย นี่แน่ <laughs> เลือดลดเลย โอ้โหยนี่มันคือชีวิตในเกมนะคะน้องๆ แต่ว่าในชีวิตจริงอะทำไม่ได้นะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีผิดกฎหมายนะคะ แต่ว่าในเกมเราก็เล่นเพื่อความบันเทิงเนาะ นี่แน่ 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 โอ้ยเอาถังขยะมาตีกัน <laughs> ไอ้นี่แน่ <laughs> นี่แตงโม เฮ้ย watermelon เนี่ยไอ้หนูไม่ได้อยากกินแตงโมนะคะพี่ให้กินกะหล่ำปี เฮือก <laughs> ลาก่อยเดสมอลเล่แล้วค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เราดูอะไรเจ๋งๆอ๋อฮ่านี่ อันนี้แหละอิฐบล็อกของหนักดี มาแววมาแววอ้าวหมดเวลาพอดีเลยค่ะ โอ้โหฝ่ายสีน้ำเงินก็ชนะไปนะคะ โอ้โห สุดยอดไปเลย ฮ่า <laughs> ตอนนี้เราก็เป็นฝ่ายสีแดงนะคะ นี่ เก้าอี้ออฟฟิศ <laughs> มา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 อยู่ไหนอยู่ไหนการทีมสีน้ำเงินนี่แน่ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวนะวิทยุนี่แน่นี่แน่โอ้ยไอ้นะฉันโดนลุมแล้วเนี่ยช่วยด้วยโดนลุมช่วยด้วย <laughs> อุ้ยนี่แน่นี่แน่ <laughs> เรียบร้อยลาก่อย <laughs> โอ้ยแตกดังโพะน่ะเมื่อกี้นี้ <laughs> เดี๋ยวกันนะ มีอะไรเจ๋งๆมั่งนี่กีตาร์โอ้ย โอ้ยเอากีตาร์มาฟันกันเหรอเนี่ยไหนสิไหนสิมาลองของหน่อย <laughs> เหยื่ออยู่ไหน เห็นแวบๆนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ไงว้ายอย่าแล้วไม่มีอาวุธในมือ นี่ไงโอ้ยเก้าอี้ออฟฟิศ <laughs> จะไปไหนละจ้าน้องสาวน้องสาวจะไปไหนจ้า ตีตีตีโอ้โหหัวแบะแน่ตีเนี่ยโอ้โห ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตนะคะเนี่ยหัวแบะ <laughs> โอ้โห ฟาดกันจนตัวแตกเป็นเลโก้กันเลยค่ะ <laughs> มาแล้วมาแล้วนั่นน่ะ <laughs> วิ่งมาแล้วนี่เนี่ย เดี๋ยวนะโอ้เอาไป stop ดีกว่าค่ะท่าทางจะยาวดีนะคะเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่เพื่อนเดียวกันไอ้มาแล้วมาแล้วนี่แน่ดักตีหัวดักตีหัวเลยตีแน่ตีแน่เฮ้ยเฮ้ยเด็ก <laughs> นี่แน่จะไปไหนเฮ้ยเดี๋ยวนะโดนปาของใส่เฮ้ยเลือดจะหมดแล้วเลือดจะหมดแล้วนี่แน่เอาป้าย stop ไปกินเดี๋ยวก็ <laughs> เอาอะไรดีอะไรดีดีดีโซฟาของหนักของหนักนี่ <laughs> ไอ้กระทะกระทะอย่านะอย่าเฮือก <laughs> พี่ยอมแพ้แล้วอย่าทำอะไรพี่เลยนี่แน่นี่แน่ไป stop นี่แน่ตี <laughs> เละเละเละเป็นโจ๊กอะไรมาเลยนี่แน่อันนี้ยาวกว่าไป stop หนักกว่านี่แน่นี่แน่โอ้โหเจ็บหนักเลยค่ะพี่ <laughs> โอ้โหเฮือก <laughs> ตายเหมือนกันนะคะ ไม่เป็นไรตายแล้วเกิดใหม่อ๋อพี่อ้อมฮะพี่อ้อมนี่นิสัยไม่ดีนะเนี่ยครับชอบแกล้งพี่อ้อมอันนี้ครับเหมียว เฮ้ยเกมนี้เขาต้องของมาตีกันแบล็กกี้ ไม่ได้นะเดี๋ยวเราเสียแต้มไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยอมกันไม่ได้อะไรมาเลยเห็นเหยื่อละนี่แน่นี่แน่นี่แน่ฮะพี่อ้อมระวังหัวนะครับแบ็กกี้เป็นหัวพี่อ้อมจังเลยครับ โอ้ยอย่างมากก็ตายใหม่อะแบ็กกี้หัวโนกันเลยทีนี้เฮ้ยฮึบ นี่แน่โปกปากโปก <laughs> ตอนนี้สีแดงนำอยู่นะคะนี่แน่นี่แน่ <laughs> ตีข้างหลัง <laughs> เอ้ย <laughs> นี่แน่อันนี้ยาวกว่าเอ้ยไม้สต็อปมันยาวกว่า <laughs> นี่แน่จะไปไหนจ้าน้องสาวเรียบร้อย อยู่นู้นนี่เองนี่แน่โอ้โห เจอลูกฟุตบอลเข้าไปนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะโอ้ทีมสีแดงก็ชนะไปนะคะ โอ้โห คันไม้คันมือจังเลยค่ะเนี่ย <laughs> เราก็เป็นทีมสีแดงอีกแล้วนะคะเอาอะไรดีล่ะนี่เก้าอี้ออฟฟิศ <laughs> ทำไมแขนนั้นปิดหูปิดตาปิดจมูกงั้นนะแล้วมันเดินแล้วมันเห็นเลยนั่นน่ะ <laughs> เอ้ย อันนี้ขอค้อนหน่อยดิ เดี๋ยว <laughs> เอ๋ขอค้อนหน่อยนี่แหละนี่แหละขอค้อนหน่อยอ้ายหนูไม่ใช่ตะปูนะคะตอกเอาตอกเอาเนี่ย <laughs> โอ้ยขอพี่ตอกเพื่อความสะใจหน่อยนี่แน่ <laughs> โอ้ยเจ็บจุงเบยเจ็บจนเห็นดาวเห็นเดือนเลยเรา <laughs> โอ้โหเจ็บหนักแต่ละคนเจ็บแสนสาหัสเลยนะคะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เก้าอี้โซฟาอีกแล้วเก้าอี้ออฟฟิศเฮ้ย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 ไอ้ติดฝาผนังอะจนมุมแล้วจนมุมแล้วเฮ้ย เฮ้ยสีแดงยังนำนะ อันนั้นน่ะเอาไป stop มาตีเหรอตีแหละตีแน่ไอ้ help me please help me please ไอ้ โอ้ยเลือดน้อยเลือดน้อยเลือดน้อยไปก่อนละนี่แน่นี่แน่เฮือก โอ้ยไม่นะโอ้ยตายซ้ำซ้อนซ่อนเงินจริงๆเลยเรา <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอเล็งก่อนจะเอาอะไรดี โอ้ป้าย stop นี่แหละยาวดีไอ้พี่แซบด้วยดิไอ้ขอพี่แซบด้วยคนโอ้โหแซบกันเองเหรอเนี่ยขอแซบด้วยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ <laughs> โอ้ยใครคว้างอะไรมาโอ้โหจะคว้างระเบิดใส่พี่เหรอนี่แน่ โอ้โห โดนเต็มเต็มเลยค้อน มาแล้วมาแล้ว ไอ้เอาอะไรดี ไอ้ลังเลลังเลโอ้โห เก้าอี้ก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะนี่แน่นี่แน่ นี่แน่ โอ้โหจะหนีไปไหน <laughs> อ่าฮะโอ้โหทางนั้นเขามีอะไรกันอะตะลุมบอลกันใหญ่เลยโอ้ยขอพี่ตะลุมบอลด้วยคนนี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะขอพี่ทุ่มทีนึงขอพี่ตีหน่อยนี่แน่นี่แน่จะไปไหนจะหนีไปไหน <laughs> โอ้โห ตายอีกแล้วอ่ะ โอ้ย ทีมสีน้ำเงินก็ชนะไปนะคะห่างกัน1แต้มเองนะคะเนี่ยโอ้ยเสียดายจุงเบย โอ้ยเกมนี้นี่ก็เล่นเพลินๆได้เลยนะคะเนี่ย ใครมือใครยาวสาวได้สาวเอาเลยนะเนี่ยใครไวกว่านะเนี่ยตีได้โดนเยอะที่สุดเลยนะเนี่ยโอ้โหเห็นอะไรว่าแวบ เม่นให้น้องเม่นน้องเม่นโอ้ยเขาบอกว่าเม่นมันเจ็บดีใช่ปะเนี่ย <laughs> เห็นเราลองเอาเม่นไปตีนะคะว่า damage มันแรงขนาดไหนไอ้ขอพี่ทิมหน่อยโอ้ยโอ้โหเม่นนี่ damage แรงใช้ได้เลยค่ะอุ้ยแต่ว่าระยะตีมันสั้นนะเนี่ย <laughs> ต้องถือไปตี นี่แน่นี่แน่เอาเม่นทิมเลยนี่แน่ขอจิ้มหน่อยกดจิ้มหน่อยขอจิ้มหน่อยดิ <laughs> อาจุยอาจุย เฮ้ยอาจุยอาจุยขอทิมหน่อย <laughs> ลาก่อย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะไอ้อย่าทำอะไรหนูเลยค่ะไอ้หนูยังไม่มีอาวุธเลยนะ นี่น่ะนี่น่ะโหยทำไมน้องไม่หยิบอาวุธล่ะคะเนี่ย <laughs> เฮ้ยคนนั้นน่ะหยิบไม่ทันแล้วนะจะไปหยิบฟุตบอลเหรอนี่แน่เจออานุภาพเม่นไปซะก่อน <laughs> อ๋ออย่าทำอะไรผมเลยครับ <laughs> เฮ้ยเกมนี้มันต้องตีกันค่ะน้องมันถึงจะมัน อันนั้นนั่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 น อันนั้นนั่นนั่น โอ้โหเรียบร้อยอีกแล้วนี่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 ดอกกระหล่ำดอกกระหล่ำนี่ <laughs> อันนั้นนั่นนั่นนั่นเพิ่งเกิดเพิ่งเกิด <laughs> หยิบของไม่ทันเหรอจ๊ะพี่ช่วยจ้ะพี่ช่วย <laughs> อ่ะได้เจออีกรายหนึ่งแล้วค่ะมาลูกฟุตบอลหรือว่าจะมาสู้เม่นได้นี่เป็นอาวุธที่ร้ายแรงมากเลยนะคะเนี่ยเจ้าเม่นเนี่ยนี่ <laughs> อันนี้แน่นี่แน่โอ้โหตีทีนึงแขนขาดเลยเฮ้ย <laughs> โอ้ยมีคนยืนอยู่เฉยๆด้วยอ่ะ เฮ้ย อันนั้นไงเห็นหลังไวๆอ่ะยันนี้นะยันนี้กลับมาอย่างนี้เลยนะกลับมา เฮ้ยใครจะอยู่ให้ตีให้โง่เรานี่แน่ เอาถังขยะไปกินฮ่าเอาเม่นไปกินดีกว่าไปแล้วไปแล้ว อุ้ย ตอนนี้สีแดงนำนะคะไอ้เดี๋ยวเราจะย่องไปเงียบๆนะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ย นั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยเอาเม่นมาตีกันเหรอนี่เอาเม่นมาสู้กันนี่แน่ โอ้ยเม่นกับเม่นมาเจอกันนะคะเนี่ยเมื่อกี้นี้ ไปไหนจ้าไปไหนจ้าน้อง ไอเอากระทะมาละตีแดดต้องเจอเม่นนี่แน่ เฮือก <laughs> โอ้ยเดสมอลเล็กแล้วนะคะเนี่ย เอ๋ยหมดเวลาแล้วค่ะโอ้โหยฝ่ายสีแดงก็ชนะไปเลยนะคะเนี่ย โอ้โหยเกมนี้นี่แบบว่า ตีกันนะอีรุงตุงนางตะลุมบอลกันไปหมดเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็กลับมาเป็นฝ่ายสีน้ำเงินอีกแล้วค่ะ โอ้ยเดี๋ยวนะเอาอะไรดีเล็งเล็งเล็งของมันเยอะไปหมดเลยเนี่ย น่าหยิบน่าจะไปหมดเลยนี่มีดทำครัวแหม <laughs> ต้องเจอมีดทำครัวนี่ไหนดูสิโอ้ย ไอ้ เดี๋ยวนะ <laughs> มีดมันสั้นจังเลยอ่ะ <laughs> นี่แน่นี่แน่แต่ขอเจือนทีนึง ขอเจือนทีนึงขอแทงทีนึงอาจยอาจยโอ้โหย ไม่ได้อ่ะมีดไม่ work อ่ะเดี๋ยวกันนะเอาอะไรดี ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ้ายอย่าตามมาอ๋อเฮือก <laughs> โอ้ย โดนรุมมาเนี่ยหุย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนพี่เพิ่งเกิดเดี๋ยวแป๊บนี่เอาโซฟาแหละดีแล้วหาง่ายดีหามา อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ยมาให้พี่ชำระซะดีๆ โอ้โห นี่ไงเจอเม่นแล้ว <laughs> ยังไงจ้าน้องสาวขอทุบทีนึงจ้า <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ยมีอีกมีอีกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นั่นไงเจออีกแล้วหวัดดีจ้าน้องสาวเฮ้ยอย่าทำอะไรหนูเลยค่ะหนูยังไม่ได้หยิบอาวุธเลย <laughs> โอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มีใครอีกนั่นไงถือป้ายสต็อปมานี่แน่นี่แน่อ้าย <laughs> อ้ายอย่าทำอะไรหนูเลยค่ะหนูกลัวแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะคะนั่นไงนั่นไงเป้าหมายค่ะอุ้ยอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวไปดักข้างหน้าไปดักข้างหน้าอุ้ยนั่นไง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 นี่แน่นี่แน่ <laughs> ลาก่อยนะคะน้องๆหาเจอแล้วด้วยอุ้ยกระทะมาแต่ไกลเลยค่ะนี่นี่โอ้โห <laughs> อ้ายช่วยด้วยอย่าทำอะไรหนูเลยค่ะอ้าย <laughs> อุ้ยนั่นไงนั่นไงสีแดงอุ้ย <laughs> เจ้ากีตาร์มาตีเหรอเอ้ย อ้ายแย่แล้วเลือดเหลือน้อยโอ้โหน้องช่วยกันรุมนะคะเนี่ย เฮ้ยนั่นไงมีปีกด้วยโอ้โหยขอเมนจิ้มหน่อยนะขอจิ้มหน่อยขอจิ้มหน่อย <laughs> เอ้ยมีใครเหลืออีกมั่งเนี่ยไอ้นั่นนั่นแน่เอาถังขยะมาตีเหรอเฮ้ย
<laughs> โอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อุ้ยหมดเวลาแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยฝ่ายสีน้ำเงินก็ชนะไปนะคะน้องๆเอาละค่ะน้องๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการผจญภัยของพวกเราในคราวนี้สนุกกันไหมล่ะเตรียมพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ ถ้าน้องๆคนไหนชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพี่อ้อมด้วยนะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย